เอกว่าแม่ขี้ลืม แม่หลงลืม แม่เป็นอะไรอะลูก
แม่ครับ พรุ่งนี้เราไปถามหมอกันนะครับแม่
พรุ่งนี้เรามีนัดกับหมอเหรอลูก
ภาวะสมองเสื่อมนะครับก็คือภาวะที่มีการถดถอยของสมรรถภาพสมองนะครับเรื่องของความทรงจำก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในสมรรถนะสมองด้านหนึ่งนะครับดังนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าการลืมนั้นเนี่ยเป็นภาวะผิดปกติที่เรียกว่าสมองเสื่อมหรือเปล่าสังเกตง่ายๆนะครับก็คือว่าถ้าการลืมนั้นน่ะเป็นการลืมอย่างเช่นในการที่เราเพิ่งพูดอะไรไปแล้วเราลืมนะครับลืมชื่อคนที่คุ้นเคยหรือลืมกิจกรรมที่ทำเป็นประจำแล้วลืมวิธีว่าทำยังไงอันนี้คงจะไม่ใช่ปกติแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วสมรรถภาพสมองเนี่ยยังมีอย่างอื่นอีกเยอะนะครับอย่างเช่นการตัดสินใจการสร้างแผนที่ในสมองว่าเราอยู่ตรงไหนถ้าท่านคิดว่าท่านหลงลืมจนอาจจะเป็นปัญหาไม่แน่ใจว่าสมองเสื่อมเนี่ยก็อยากจะให้ไปพบแพทย์นะครับเพื่อวินิจฉัยก่อนว่าเป็นหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นเนี่ยจริงๆแล้วนะครับภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมีบางส่วนนะครับที่สามารถวินิจฉัยแล้วสามารถ รักษาแก้ไขให้กลับมาเป็นปกติได้
ผู้สูงอายุเมื่อเข้าสู่ช่วงเวลาหนึ่งอาจจะหลงลืมมากขึ้น แต่อาการลืมดังกล่าวอาจไม่ใช่ภาวะสมองเสื่อม แต่อาจเกิดจากการไม่มีสมาธิ หรือไม่ตั้งใจจะจดจำ เพราะถึงแม้ว่าอาการของโรคสมองเสื่อมมักเริ่มต้นด้วยการลืม แต่ก็อาจมาด้วยการสูญเสียสมรรถภาพทางสมองด้านอื่น ซึ่งแสดงออกด้วยลักษณะอาการที่แตกต่างกัน ลักษณะอาการของผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมมีดังนี้ สูญเสียความจำระยะสั้น โดยมักจะจำเรื่องในอดีตนานมาแล้วได้ แต่จำเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่ได้ เช่น การถามซ้ำๆ เพราะจำไม่ได้ว่าเพิ่งพูดอะไรไป ทำกิจกรรมที่เคยทำประจำไม่ได้ เช่น ลืมวิธีการปรุงอาหารที่เคยทำประจำ หรือลืมขั้นตอนว่าต้องใส่อะไรก่อนอะไรหลัง มีปัญหาในการใช้ภาษา เช่น ใช้คำผิด เรียงลำดับคำผิด พูดไม่รู้เรื่อง สับสนเรื่องเวลา สถานที่และทิศทาง ทั้งๆที่เป็นสถานที่ที่คุ้นชิน เช่น หลงทางในสถานที่ที่เคยไปประจำ ดุลยพินิจบกพร่อง วิจารณญาณไม่ดี ตัดสินใจและแยกความแตกต่างบกพร่อง เช่น สับสนเรื่องสี แยกความหมายของสีสัญญาณไฟจราจรไม่ได้ หรือบางครั้งแต่งตัวผิดกาลเทศะ ใส่เสื้อหนาวทั้งที่อากาศร้อน คิดหรือทำเรื่องซับซ้อนไม่ได้ เช่น เคยค้าขายได้ แต่กลับคิดเลขง่ายๆไม่ได้ วางของผิดที่ผิดทาง เช่น เอารีโมทโทรทัศน์ไปไว้ในตู้เย็น อารมณ์แปรปรวนง่ายและรวดเร็ว เช่น เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวหัวเราะง่ายผิดปกติ หรือไม่สมเหตุผล บุคลิกภาพเปลี่ยนไป เช่น จากที่เคยเป็นคนเงียบๆ กลายเป็นคนช่างพูด ขาดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ไม่กระตือรือร้น นั่งเหม่อลอยเป็นชั่วโมง เมื่อมีอาการน่าสงสัยควรปรึกษาแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยยืนยัน เนื่องจากสาเหตุของสมองเสื่อมบางอย่างสามารถแก้ไขให้หายเป็นปกติได้ เช่น การขาดสารอาหารบางอย่าง การใช้ยาที่ไม่ถูกต้อง น้ำในโพรงสมองมากเกินไป การติดเชื้อหรือเนื้องอกในสมอง แต่หากปล่อยไว้นาน อาจเกิดความเสียหายอย่างถาวรกับสมอง หรือถึงแก้ไขสาเหตุไม่ได้ เช่น ภาวะสมองเสื่อมจากโรคอัลไซเมอร์ ก็สามารถชะลอให้เสื่อมช้าลงได้ ครอบครัวต้องทำความเข้าใจ และยอมรับกับภาวะสมองเสื่อมของผู้สูงอายุ เพื่อให้การดูแลที่เหมาะสม ปัญหาความจำ ให้ผู้สูงอายุอยู่กับบุคคลหรือสถานที่ สภาพแวดล้อมที่คุ้นชิน ชวนทำกิจกรรมต่างๆที่ชอบซ้ำเป็นระยะ เพื่อทบทวนความจำ ปัญหาทางอารมณ์ ก้าวร้าว ปลอบโยนให้สงบ การกอดการสัมผัสจะช่วยลดการก้าวร้าว อย่าพยายามโต้เถียง ควรเอออตามไปก่อน และเบี่ยงเบนไปทำอย่างอื่นที่ท่านชอบ ปัญหานอนไม่หลับ เพิ่มกิจกรรมช่วงกลางวัน หลีกเลี่ยงการนอนกลางวัน หรือนอนแค่ช่วงสั้นๆหลังอาหารเที่ยง เข้านอนเป็นเวลา หลีกเลี่ยงชา กาแฟ โสม น้ำอัดลมสีดำ หรือบุหรี่ โดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำ เพราะมีฤทธิ์กระตุ้นประสาท อาจดื่มนมอุ่นๆ หรือกินกล้วยก่อนนอน จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมผ่อนคลาย ไม่มีสิ่งรบกวน ไม่ทำกิจกรรมอื่นๆเมื่ออยู่บนที่นอนแล้ว ปัญหาทางพฤติกรรม พยายามเข้าใจ ช่วยเหลือ และรับฟังให้ท่านอธิบายถึงเหตุผล เบี่ยงเบนความสนใจไปเรื่องอื่นๆ ปัญหาการเดินไปเดินมาไม่มีจุดหมาย หลงทาง หาสาเหตุในใจผู้ป่วยที่เป็นสิ่งกระตุ้น และขจัดสาเหตุ พาออกจากบ้านเป็นครั้งคราว เพื่อลดความอยากออกจากบ้าน ทำความเข้าใจกับเพื่อนบ้านและคนในชุมชน ให้ช่วยเป็นหูเป็นตา และอาจเขียนที่อยู่ เบอร์โทรติดต่อติดตัวผู้ป่วยไว้ ปัญหาทางอาการจิต เช่น หูแว่ว ภาพหลอน ผู้ดูแลชวนพูดคุยทบทวนความจำ ให้ท่านอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย ปัญหาการสื่อสาร ผู้ดูแลใช้ภาษากายช่วยในการสื่อสาร ยิ้มแย้ม สังเกตพฤติกรรมหรือการแสดงอาการต่างๆ ของผู้สูงอายุขณะสนทนากัน การบริหารสมองด้วยการฝึกกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้ง 5 อยู่เสมอ ในกิจกรรมที่ใช้ทักษะหลากหลาย ไม่จำเจซ้ำซาก และผู้ป่วยสามารถทำได้ ควรเป็นกิจกรรมที่เคยทำมาก่อนและชอบ ไม่อันตราย จะสามารถกระตุ้นและชะลอสมองให้เสื่อมช้าลงได้ สิ่งสำคัญคือ ทุกคนในครอบครัวควรทำกิจกรรมร่วมกับผู้สูงอายุ เพื่อให้ท่านรู้สึกถึงความมั่นคงในจิตใจ ที่มีลูกหลานอยู่รอบตัว การเตรียมพร้อมเรื่องการดูแลผู้สูงอายุสมองเสื่อมสำคัญมาก เมื่อได้รับการรักษาและกลับมาดูแลที่บ้าน ผู้สูงอายุสมองเสื่อมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ผู้ดูแลไม่สามารถดูแลได้เองตามลำพัง ควรปรึกษาแพทย์ที่ดูแลประจำ แหล่งสนับสนุนช่วยเหลืออื่นๆ เช่น เพื่อนบ้าน ชุมชน สถานพยาบาล ภาครัฐ เอกชน หรือสถานประกอบการด้านการดูแลผู้สูงอายุ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ครอบครัว คนในบ้านและชุมชน เป็นสถานที่ที่ดูแลผู้สูงอายุดีที่สุด
สถาบันเวชศาสตร์ผู้สูงอายุกรมการแพทย์นะครับก็ทำหน้าที่ในการที่นำเอาองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยนวัตกรรมต่างๆนะครับเอามาสังเคราะห์เป็นการพัฒนาระบบบริการสุขภาพนะครับเพื่อรองรับผู้ป่วยสมองเสื่อมแล้วก็รองรับเรื่องระบบบริการสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุในด้านอื่นๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการดูแลที่ดีที่สุดนะครับก็ยังเป็นการดูแลโดยครอบครัวนะครับที่มีความเข้าใจที่มีการยอมรับในผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อมให้ความอบอุ่นกันอันนั้นจะเป็นอันที่ดีที่สุดนะครับถ้าท่านสนใจจะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมอยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับเราก็ขอเชิญท่านเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราสถาบันเวชศาสตร์ผู้สูงอายุกรมการแพทย์ครับ